สวัสดีครับ อยู่ในช่องพังขันเงินครับผม วันนี้ควันทิวสิพาขันเงินไปใส่เนาะบ่ฮู้คือกัน ไปทางไหนควันทิว
ไปผูกมูลครับผม
อ๋อย้ายลักบ่
ครับ ย้ายลักครับ
โอ้ ถือฮอดโซ่ โซ่มันลามครับพี่น้อง เบิ่ง ย่านมันหะละหะขี้ดินครับ ถือโซ่ไปพร้อมครับ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนในช่องของเราด้วยนะครับผม เอาโซ่ขึ้นคอดีๆนะทิว เออ ช้างถืออยู่หั่น เดี๋ยวเฮาตามไปครับ สาวขันเงินเฮาสิได้ไปอยู่หลักใด ตามไปเบิ่งครับผม พี่น้อง ครับ สาวขันเงินเฮาก็สิมาฮอดท่าทรายแล้วครับผม ครับ มาฮอดแล้วครับ ซุ้มท่าทรายครับ ว้าว มาฮอดท่าทรายแล้วก็เพิ่นส่งเสียงโลดครับ เพิ่นดีใจติครับนี่ นี่ครับ ซุ้มท่าทราย ทรัพย์โพธิ์เงินของเฮาครับ สาวขันเงิน ตามตูดไปครับพี่น้อง ไปเบิ่งเพิ่นสิได้หลักใดครับ นี่ครับเสบียง ให้กินเสบียงไปก่อนก็ได้ ให้กินแน่ นี่ครับ เสบียงของเฮา กินนำทางไปเรื่อยก่อนครับ สิฮอดท่าทรายแล้วครับ ไปกินบ่ บ่กินกับปลายัง คิดฮอดหมู่ครับ บ่ทันกินครับผม เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันครับพี่น้อง FC ทุกๆท่านครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าสาวขันเงินได้หลักใดครับ ตามไปดูครับผม มาแล้วครับ มาฮอดซุ้มท่าทรายแล้ว สิอยู่หม่องใดดีครับผมมื้อนี้ เอามาเบิ่งกันครับ ว้าว มาอยู่ข้างชัยมงคลครับผม นี่มาพ้อชัยมงคลแล้วครับ เอ้ย เอ้ย เป็นหูบยานยานชัยมงคลครับ ขี่ออกมาลูก ครับ ทักทายครับ ทักทาย ทักทายครับ หมุนไล่ไหม แห้งดี ออกมาแล้วครับ ครับ มื้อนี้ว่าสิอยู่ข้างๆ ชัยมงคลก่อนครับมื้อนี้ นี่ครับ ให้สาวขันเงินอยู่นี่ครับ เดี๋ยวเฮาจังค่อยหาหลักใหม่อีกครับผม มื้อนี้ขอหลักชัยมงคลครับผมนี่ อยู่ใกล้ๆ ชัยมงคลซะก่อนครับมื้อนี้ หนุ่มรูปงามของเรา อุ่นละครับเพิ่น เอาลงเลย
เอาเนาะ เอาเนาะ
บ่ไหวมัน บ่เอาดอกทิว อยู่ใกล้มงคลเกินไป ย่านมันถอยดาก ย่านมงคลมันดึงหาง มา เอาไปพี้ดีกว่า ไปขึงเอาดีกว่า ปู๊น ไปป่ายูคา ปู๊น ฝากสาวน้อยร้อยลีลา จูงไปหม่องป่ายูคาเลย เดี๋ยวพ่อพาเอารถไปนำก้น ครับ สิไปหาหลักใหม่ก็แวะมาทักทายสาวพรทิพย์ครับ สาวน้อยร้อยลีลาของเฮา เบิ่งครับ โดนแล้วครับ บ่พ้อกันครับ เป็นเดือนครับ นี่ ทั้งสาวน้อยสาวใหญ่เพิ่นมาอยู่นำกัน แล้วอาการจะเป็นจังใดครับพี่น้อง จ่มอีกคือเก่าครับพี่น้อง ถามไถ่กันครับ คิดถึงกันครับ โอ้ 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 โอ้ย พู้น คิดฮอดกันแฮงครับ สาวน้อยร้อยลีลาเฮา เริ่มถามกันแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวเฮาก็สิเอาพาสาวขันเงินไปผูกไปล่ามไว้ก่อนครับผม เพราะว่าเฮามีธุระไปทางอื่นเนาะครับ เดี๋ยวมื้อหลัง เดี๋ยวคลิปหน้าจะค่อยมาเบิ่งกันครับ สาวขันเงินกับสาวพรทิพย์ สาวน้อยร้อยลีลาของเฮา อาการเริ่มต้นสิเป็นจังใด คลิปหน้าค่อยเบิ่งกันครับ ครับ พรานทิวเพิ่นเอาสาวขันเงินออกไปแล้วครับ พรทิพย์ก็สิอยากไปนำครับผม ย่างนำก้นครับ แต่โซ่ไปบ่ฮอดครับ เดี๋ยวลูกหลา เดี๋ยวสิพามาอยู่นำอยู่ดอก เดี๋ยวสิพามาเล่นนำครับ โอ้ เครียด <laughs> เบิ่งอาการเครียดของสาวพรทิพย์ <laughs> โอ้ยงอนครับงอนงอนงอนโอ้ยคุณแม่ แม่กันเงินคือบ่เอิ้นหนูไปคือบ่ให้หนูไปนำแนวสิว่าที่คือแม่ <laughs> เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันครับว่าสาวขันเงินเขาสิอยู่หลักใดครับ ติดตามไปครับผม ครับเราก็สิใส่วิธี ขึงเอาครับพี่น้อง เราบ่ได้เจาะ ขึงโซ่เอาครับพี่น้อง
ตำหนิวะครับ
เอานี่ละ เอาจะเจาะ นี่ครับ ให้ควานทิวเพิ่น ขึงเอาครับพี่น้อง ใช้วิธีการขึงเอา ดึงสเตลครับพี่น้อง ขยับมาข้างพี่เนี่ยลูก
มันหลุดได้เด้อ
ใจหน่อย เอามัดก่อนเลย ครับ เอาว่ามีหลุมมัดบ่ได้ฝังหลักครับ ปกติก็ท่านจะให้อยู่ดีครับพี่น้องเราก็ต้องก้นหลุมเทเสาปูนเทปูน เฮ็ดตอหม้อครับผม ดึงเอา มันมาตัวไหนมาตัวไหน ต้องรอบคอบ ตัวนี้บ่ได้ แกะออกเลย ตัวนี้บ่ได้ครับพี่น้องเพื่อสร้างเฮา ดึง นี่ตัวนี้ครับ มือมันสิหอดครับ เพื่อมันดึงแล้วมันสิหักได้ครับเราต้องไปเอาต้นในพุ่นครับ พุ่นละครับต้นใน ดึงให้ตึงๆ ทักมาพี่ก็ได้ เอาหวบ 2-3 ต้นก็ได้ มัดดีๆ ห้ามให้หลุดให้ขาด มาหอดหลักกับท่านในผูกครับพี่น้องปล่อยให้เพิ่นยืนทากันครับ ว่าเฮาเข่งโสเฮ็ด หมองผูกให้อยู่ครับ
มันไปฝุ่นแห้งกันมันคือก็
นั่น ยับไปเอิ้น ว่ามันมา ฟังติดต้นไม้ฟังนี่แห้งครับพี่น้องเราต้องขยับมาอีกนิดนึงครับ ถ้าเป็นไปได้นั้นใกล้ๆตัวนั้น มันจังไก่เนี่ยไก่ต้นไม้ อันนี้มันไก่โพด
อืมพ่อ
ตัวมาอีกนิด เอาผูกนั้นละ
อยู่ตัวนี้
หึ
อยู่ตัวนี้มันเบี้ยว
ตัวใหม่ตัว
มานี่ มา
ครับ
พี่ มานี่มา
มื้อนี้เฮากะให้
มานี่มา
ขันเงินอยู่หลักนี้ครับพี่น้อง เอาสิผูกไว้นี่ก่อนครับพี่น้องครับ ให้ขันเงินเรายืนอยู่นี่แหละครับมื้อนี้ อยู่ในซุ้มท่าทรายครับผม มีเพื่อนเพื่อนเยอะครับ มาครบแก๊งครบทีมครับ มื้อนี้กินหญ้าอยู่นี่ก่อนครับผม เดี๋ยวเฮาค่อยเบิ่งอีกทีหนึ่งครับ ว่าสิไปอยู่หลักใดอีกครับ นี่ยามเว็นให้อยู่หลักนี้ครับผม ยามคืนสิอยู่หม่องใดบ่ทันฮู้ครับพี่น้อง บ่ทันควาญหลาย ยังบ่ทันได้เบิ่งให้ครับ จักสิแม่นหลักใดครับ
อยู่หวานครับ
เอาต้นไม้ ต้นนั้นเอาไว้ มันหวานเอาไหม เกี่ยวรูดเลยครับ ตัวยู เอาตัวยูเลดน้อยอะ ครับ เดี๋ยวให้ควาญทิวผูกเลยครับ ก็ฝากช่องไว้นำแน่เด้อครับเด้อ ฝากช่องพังขันเงินไว้นำแน่ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งไว้ เพื่อแจ้งเตือนในช่องของเฮาไว้นำแน่เด้อครับเด้อ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับทางช่อง มีกำลังใจได้ถ่ายคลิปใหม่ๆออกมาให้พี่น้องป้องปายได้เบิ่งกันครับ ครับ ท้ายคลิปนี้ สาวขันเงิน กับควาญทิว ครับ ท้ายคลิปนี้ก็ควาญทิวกับสาวขันเงิน กับควาญบุญหลายก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม